สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่นะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้นะคะใบเตยก็มาทำคลิป Pick a Card นะคะทำแบบฉบับย่อทำแบบสั้นๆเนาะ เราสับให้รอเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการที่เราจะไปดูกันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ วันนี้คุณจะมีโชคดีจากเรื่องอะไรนะนะคะ หรือเอายังไงดี วันนี้คุณจะโชคดีดีดีไหมนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ 1 2 และ 3 นะคะ นะเป็นยังไงอะไรนะคะ เลือกมาเลยนะคะ เราจะมีโชคไหม เราจะโชคดีเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะโชคดีเรื่องอะไรนะ <laughs> ใช้ไพ่สำรับเดียวกันนะคะ ไปดูกันเลย เลือกมาเลยนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ได้กองที่คุณเลือกแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจองคิวกับพี่แอดมินเลยเด้อ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งนะคะ เราจะมาดูไพ่5ใบในวันนี้นะคะ ว่าวันนี้เราจะโชคดีนะคะ จากเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว The World นะคะถ้าถามว่ามีโชคกี่เปอร์เซ็นต์ คุณมีโชคประมาณ 50% นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีโชคจากเรื่องของการทำงานนะ มีโชคจากการทำงานนะคะ หรือนะคะ ถ้ามีการเสี่ยงโชค มีการลงทุนเนี่ยก็ 50-50 เพราะไพ่ The World ขึ้นมา มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น สัญลักษณ์ของการที่เราจะต้องลงทุนลงใจลงแรงเราถึงจะได้สิ่งนั้นมานะ แล้วไพ่10ดาบออกมาด้วยนะคะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ ขยายไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยขยาย โอเค The Wheel ขึ้นมา อาจจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่มันสิ้นสุดไปแล้วนะคะ จบไปแล้วก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นการที่คุณเพิ่งเจ็บปวดมาเสียใจมาเพิ่งผิดหวังมาเนี่ย หลังจากที่คุณเจ็บนะคะ หลังจากที่คุณเจอเรื่องหนักๆมาเนี่ย คุณจะไปเจออะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ บางคนเนี่ยมีโชคมีลาภนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแต่ว่า รวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เราทำแล้วเราก็ได้เรามีความรู้ความสามารถเฉพาะทางเราเอาไปต่อยอดไปพัฒนาคือมันสร้างความโชคดีให้กับเราได้หรือบางท่านนะคะมีโชคมีลาภจากเจ้าที่เจ้าทางจากพระแม่ธรณีนะคะมีโชคมีลาภจากเจ้าที่เจ้าทางจากพระแม่ธรณีนะคะจากคนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะจากบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะหรือนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่คุณเจองานที่ตอบโจทย์นะคะเจองานที่ดีที่มีคุณภาพที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสนุกคุณไม่เบื่อคุณทำได้เรื่อยๆนะคะคุณสามารถทำได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางท่านอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีความโชคดีจากเด็กๆหรือ energy ดีๆ energy บวกๆของคุณนั่นแหละนะคะเห็นไพ่เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีขึ้นมานะคะแล้วก็เด็กอาจจะเป็นน้องกุมารทองหรือพี่ไข่ก็ได้นะคะ ดูต่อดูต่อ บางคนเนี่ยได้รับของฝากของขวัญของถูกใจนะจากคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะจะเอามามอบให้ก็ถือว่าโอเคนะคะวันนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรคุณเองก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความสำเร็จมีความสักเซสเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะใครที่เจ็บป่วยมานะคะไม่สบายจิตไม่สบายจิต <laughs> ไม่สบายใจไม่สบายกายนะคะอาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะชีวิตกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะมั่นใจไว้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโชคดีๆอยู่ข้างๆคุณเสมอขอให้คุณท่องไว้ว่าคุณคู่ควรและเหมาะสมกับความโชคดีทุกๆประการนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะมาเจอกันเลยนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะคุณจะมีโชคดีจากเรื่องอะไรนะคะหรือคุณจะโชคดีดีเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาในคลิปสั้นๆนะคะ เราไปดูกันเลย กองที่2นะคะโชคดีดีๆนะคะจากคนรักนะคะคนรักนะคะจะนำพา โชคดีมาให้คุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักจากคนในครอบครัวจากความเสน่หา <laughs> จากความรักความเมตตานะคะหรือบางท่านนะคะมีโชคมีลาภจาก ยวดยานพาหนะนะคะหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำหรือการเดินทางนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะเห็นเม็ดเงินมาแล้วแหละไม่มากก็น้อยวันนี้บางคนอาจจะมีจ็อบพิเศษมีงานพิเศษที่คุณทำแล้วคุณไม่ต้องลงทุนลงใจลงแรงมากแล้วมันตอบโจทย์เรื่องการเงินของคุณนะคะนะใครที่อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินปลดหนี้ปลดสินคุณก็จะมองเห็นโอกาสมองเห็นลู่ทางนะคะในการที่จะหารายได้เสริมเพิ่มเติมนะคะโอ้ย10เหรียญขึ้นมา มันจะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนพระเจ้าค่ะ <laughs> เป็นเรื่องของการเงินนะคะเป็นเรื่องของความพิเศษอะเรื่องการเงินเกิดขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยเอาเป็นว่าใครที่คาดหวังในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมาหลายทางนะคะมันไม่ได้เป็นช่องทางเดียวแน่ๆที่คุณจะได้รับในเรื่องของการเงินก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะใครที่คาดหวังว่าจะปลดหนี้ปลดสินได้ก็ขอให้ทำให้สำเร็จมีโชคมีลาภไหมไปเลยว่ามันไม่ได้เป็นโชคเป็นลาภอย่างเดียวมันมาหลายทางนะคะมันมาจากความสามารถคุณด้วยนะคะมันมาจากทางอื่นๆด้วยนะคะก็เปิดรับเงินทุกช่องทางไปเลยค่ะรับทุกสกุลเงินรับทุกบัญชีรับทุกกระเป๋านะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณง่ายๆสั้นๆได้ใจความท่องทุกวันนะคะ meditate ตัวเองทุกวันสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองทุกวันแล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเห็นเงินตั้งหลายใบนะเชื่อว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีกอง3นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะโชคดีดีเรื่องอะไรนะวันนี้เรามาในคลิปสั้นๆนะคะ คุณจะโชคดีดีเรื่องอะไรหนอ โอ้เกี่ยวกับบ้านนะ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ เกี่ยวกับคนรักคู่รักนะคะหรือความเสน่หานะคะ เสน่ห์จะนำพาเรื่องการเงินมาให้คุณนะคะความกิ๊บเก๋ยูเรกาของเรานะคะความสวยที่มันจะไปสะดุดตาสะดุดใจใครเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้รับอะไรดีๆอาจจะได้ของขวัญของฝากนะคะได้จิบกาแฟเบาๆนะคะมีคน เปย์นะคะมีคนดูแล take care คุณก็ได้นะเห็นชัดเจนเลยเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับบ้านอะไรพวกนี้นะคะ นะดูต่ออ่ะเด่นเลยคือเรื่องของวาจาประกาศสิทธิ์นะพูดอะไรได้แบบนั้นวาจามหาราบนะคะพูดเงินได้เงินพูดงานได้งานพูดทองได้ทองนะ วันนี้อยากจะจิบกาแฟเบาๆสักแก้วอะไรอย่างงี้นะคะก็จะมีคนแบบเนี่ยอยากกินกาแฟป่ะอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะมาชวนคุณไปจิบกาแฟเบาๆนะคะหรือไม่ก็ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะใครที่วางแผนเรื่องการเงินนะคะขอสินเชื่อนะคะยื่นกู้ไปนะคะหรือคุณจะวางแผนเรื่องการเงินนะไปเตยว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะโชคลาภเนี่ยประมาณ 60% นะถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่มันจะต้องรอก่อนอะนะการที่คุณรอนะคะมันจะให้คุณ ได้มี energy บวกๆนะคะแล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆเข้ามาเองมันเป็นสามไม้อะสามไม้ที่พูดถึงให้เรารอก่อนอะมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดทันใจเราแต่การรอครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการรอแล้วมันเป็นข่าวดีนะคะเห็น2อย่างเลยคือเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับน้ำนะคะเกี่ยวกับคนรักคู่รักเกี่ยวกับเด็กแล้วก็เกี่ยวกับ ที่ดินที่ทางหรือเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ถ้าถามว่าข่าวดีของคุณนะมีไหมโชคดีของคุณนะมีไหมมันมาจากคำพูดของคุณ มันมาจากคำพูดในด้านดีๆคำพูดในด้านบวกๆของคุณ มันมาจากสิ่งที่คุณ manifest หรือพยายามดึงดูดมันเข้ามาอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณกำลังศึกษาในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้นะคะ คุณกำลังจะดึงดูดเอา energy ดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ที่สำคัญเนี่ยข่าวดีเรื่องการเงินข่าวดีเรื่องการงานเรื่องการโยกย้าย หรือการมั่นหมายการเจอคนรัก การเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนมันกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่มันไม่ดีออกไปแล้วรับเอาพลังงานใหม่ๆเข้ามาใครสุขภาพไม่ดีก็จะสุขภาพแข็งแรงขึ้น ถือว่าโชคดีรอบด้านนะคะกอง3เนี่ยโชคดีรอบด้าน ดีหลายด้านหลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณความโชคดีทุกๆด้านที่เกิดขึ้นกับฉันแล้วตอนนี้ วันนี้เวลานี้นะคะ รับเอาพลังงานดีๆกลับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ